สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ วันนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็จะนำเสนอนะคะใน เอ่อ เกี่ยวกับการเพาะนะคะ ลูกอ๊อดของในช่วงฤดูหนาวนะคะ ว่าทำไมนะคะทางฟาร์มเราเนี่ยนะคะ ถึงจะไม่อยากเพาะนะคะ ในลูกอ๊อดเนี่ยในช่วงฤดูหนาวเนี้ยนะคะ มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ หลายสาเหตุนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะทำให้เราเพาะลูกอ๊อดนะคะ อ่า ได้หรือว่าไม่อยากเพาะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรนะคะ ว่าเราเคยทดลองแล้วก็เราเคยเพาะแล้วนะคะ ซึ่งปัญหาของเราที่เราทำมาเนี่ยก็คือว่าลูกอ๊อดที่เราเพาะนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ มันไม่ค่อยแข็งแรง ถ้ามันไม่แข็งแรงตั้งแต่ทีแรกนะคะ ก็ไม่ ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเจริญเติบโตมาเป็นลูกกบนะคะได้นะคะ พอลูกอ๊อดนะคะออกมานะคะ ออกมาจากไข่นี่สามารถที่จะออกมาได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ ประมาณลูกอ๊อดประมาณ เอ่อ สี่วัน ห้าวัน หรือไม่ก็สิบวันเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะทยอยตายนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือทนแรงกดดันของสภาพอากาศแล้วก็น้ำนะคะ ที่หนาวเย็นไม่ไหวนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ น้ำของในบ่อเราเนี่ยก็จะหนาวก็จะเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า อ่า ทำไมลูกอ๊อดนะคะ ฟาร์มกบเองเนี่ยนะคะ ถึงจะไม่อยากเพาะ อ่า ลูกอ๊อดนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ซึ่งเป็นฤดูที่หลายๆคนก็เพาะกันเยอะนะคะ ในแถบภาคกลางนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ อ่า ดุลพินิจของแต่ละฟาร์มนะคะ แล้วก็ อ่า ของแต่ละบุคคลนะคะ ที่มีความสามารถนะคะ แต่ของเราเนี่ยคือ เอ่อ เพาะด้วยธรรมชาตินะคะ เราจะไม่ให้กินกระตุ้น เอ่อ ให้ ให้ยาผสมอาหารนะคะ เพื่อกระตุ้นไข่มากมายนะคะ ส่วนมากเราจะใช้ เอ่อ วิตามินซีนะคะ ในการที่จะผสมนะคะ ใน ลงไปในหัวอาหาร แล้วก็ให้มันกินตลอดเพื่อสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ภูมิคุ้มกันนะคะ พอพอได้นะคะ ก็จะเป็นสาเหตุหลายปัจจัยตามมานะคะ นั่นก็คือไม่แข็งแรงแล้วก็ตายในที่สุดไม่สามารถที่จะ เอ่อ อนุบาลนะคะ ให้เจริญเติบโตมาเป็นลูกกบได้นะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่นะคะ ทางฟาร์มเรานะคะ ไม่ค่อยอยากจะเพาะ เอ่อ เพาะลูกอ๊อดนะคะ ในช่วงหน้าหนาวสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีหลายท่านนะคะ เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ที่นะคะ สอบถามเข้ามานะคะว่านะคะ มีลูกกบไหมนะคะ ต้องเรียน เอ่อ ทุกท่านอย่างนี้ก่อนนะคะว่า เราไม่สามารถที่จะเพาะในช่วงฤดูหนาวได้นะคะ เนื่องจากสาเหตุดังกล่าวนะคะ ที่อธิบายมาข้างต้นนะคะ เราก็เลยไม่มีลูกอ๊อดนะคะ เพื่อที่จะจำหน่ายให้ท่านนะคะ เกษตรกรนะคะท่านไหนนะคะที่นะคะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงกบ นะคะ ถ้าอยากถ้าท่านอยากลองนะคะในการผสมพันธุ์กบนะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็สามารถที่จะทดลองได้นะคะ เพื่อจะเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นบทเรียนนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะที่กำลังศึกษาแล้วก็กำลังเลี้ยงอยู่นะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ให้ท่าน ทดลองแล้วก็เลี้ยงนะคะ จะได้รู้ชีวิตความเป็นอยู่นะคะของ ตัวกบเองนะคะ ของตัวลูกอ๊อดเองแล้วก็การอนุบาล นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ เท่าที่ลูกอ๊อดศึกษาแล้วก็ แถวที่ลูกอ๊อดอยู่เนี่ยก็คือจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมคะ ฟาร์มรอบๆเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะเพาะในช่วงหน้าหนาวนะคะ เนื่องจากสาเหตุดังกล่าว นะคะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยมีใครที่จะเพาะ เพราะว่าความเสี่ยงมีเยอะนะคะ ความเสี่ยงที่จะรอดน้อยมากนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เพาะนะคะ แล้วก็เก็บพ่อแม่พันธุ์เอาไว้ ในปีถัดไปดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วที่พูดมาก็คือเป็นเหตุผลรวมๆนะคะ ว่าทำไมนะคะทางเราถึงไม่เพาะ ลูกอ๊อดในช่วงฤดูหนาว นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ